สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ นำท่านมาชม เหรียญเสมาที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับที่สร้างโดยกระทรวงมหาดไทย นะครับ ก็เป็นหลังจากที่ได้ ทำคลิปนะครับเหรียญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครบสามรอบไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องก็เลยอยากจะเสนอเหรียญ ที่ระลึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เนื่องใน วโลกาสมงคลสมัยนะครับฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับเมื่อปีสามเก้า ซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็สร้างเช่นเดียวกันนะครับ ก็ จะได้เกิดความต่อเนื่องนะครับว่าเหรียญที่กระทรวงมหาดไทยสร้างเนี่ยก็จะมี มีเป็นลำดับลำดับไปนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ เหรียญชุดนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้รับพระบรมได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับ ให้จัดทำและเผยแพร่ เป็นมีทั้งพระบรมรูปนะครับและก็เหรียญเสมา เพื่อให้ไปสู่ประชาชนเนี่ยได้มากที่สุดนะครับ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวา สองห้าสามเก้า และก็เนื่องในปีมหามงคล วโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เลยได้จัดทำเหรียญเสมากับ พระบรมรูปนะครับ ทองสำริดเนี่ย จำนวนหนึ่งนะครับเพื่อที่เป็นการเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็รายได้เนี่ยจะได้นำ รายได้ ทั้งหมดนะครับ ทูลเกล้าถวายเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลมูลนิธิชัยพัฒนานะครับแล้วในปีนี้ก็เพื่อให้เกิดการ แพร่หลายการเผยแพร่เหรียญเนี่ยไปสู่ประชาชนให้มากที่สุดเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็ได้กำหนด จำนวนราคาเหรียญเนี่ยให้ ถูกหรือว่าให้ต่ำเป็นพิเศษนะครับก็คือ เหรียญ อัลปาก้าเนี่ย สร้างทั้งหมดห้าล้านเหรียญนะครับจำนวนให้เช่าบูชาจำนวนเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เหรียญเงินขัดเงาเนี่ย สร้างทั้งหมด ห้าหมื่น เหรียญ กำหนดแค่ เงินขัดเงานะครับ ห้าหมื่น เหรียญเนี่ยกำหนดเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เหรียญเนื้อทองคำเนี่ยหนักสิบห้ากรัม จำนวน สองหมื่น ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญ ก็กำหนดราคาเพียง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ในปีเมื่อปี สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ เหรียญของพระองค์ท่านนะครับ ก็ด้านหน้าเป็นรูปพระบรมสาธิสลักษณ์ ประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์นะครับ บนพระราชบัลลังก์ ด้านหลังก็เป็นตาสัญลักษณ์ จักรีนะครับ ระบุปี สามเก้า นะครับ ก็เรียกว่า กำหนดแล้วก็ยังนอกจากนี้ก็ยังมีพระบรมรูปนะครับ นั่ง ประทับบนบัลลังก์เหมือนกันนะครับ ประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์บนพระราชบัลลังก์เหมือนกัน ก็ เป็นจำนวน สองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ พระบรมรูปนะครับ ให้จองเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งสวยงามสง่างามเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ เป็นราคาที่ไม่สูงนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นราคาเมื่อปี สามสิบเก้า นะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ย ถ้าสร้างใหม่ๆเนี่ยก็ต้องแพงกว่านี้แน่นอนนะครับ ตอนนั้นเนี่ยโดยเฉพาะเหรียญ อัลปาก้าเนี่ย เก้า บาทเนี่ยถือว่าถูกที่สุดเลยนะครับ ที่บรรดาหน่วยงานสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมก็ตอนนั้นผมก็มีโอกาสไปจองที่กระทรวงมหาดไทยเลยนะครับ จำได้ว่าไปจองที่กระทรวงมหาดไทยเลย ขอเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องมวลสารนิดนึง มวลสารนะครับที่ใช้ทำ เป็นชนวนเนื้อโลหะเนี่ยก็ได้มวลสารจากชนวน โลหะพระกริ่งดำรงราชานุภาพเมื่องานร้อยปีกระทรวงมหาดไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม นะครับ แล้วก็ยังมีชนวนโลหะ พระนิโลคันธรายนะครับเมื่อปี สามสิบแปด นอกจากนี้ก็ยังมีแผ่นยันจากคณะคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาก็รวบรวมมา แล้วก็ได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่วัดบวรนิเวศนะครับ ในพระอุโบสถเนี่ยโดยมีสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวรเนี่ยทรงแผ่เมตตาจิตให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญดี นะครับ สร้างด้วยเจตนาบริสุทธิ์อันเป็นกุศลนะครับ แล้วก็เพื่อเฉลิมฉลอง ปีมหามงคลนะครับ ในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญมหามงคลอีกเหรียญหนึ่ง ที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวเหรียญกันนะครับ ว่าตัวเหรียญเนี่ย มีอะไรบ้าง หลายๆท่านก็ยัง หลายๆท่านถ้าท่านเคยเช่าไว้แล้วนะครับ ของแท้ๆเนี่ย อันนี้ผมได้จองมากับมือเลยนะครับที่กระทรวงมหาดไทย จำได้ว่าจองเหรียญเงินหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญ อัลปาก้าเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเพราะว่าเก้าบาทเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญก็เก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็บรรจุซอง เป็นถุงมาเลยนะครับ ผนึก เป็นถุงผ้ามาเลยผมจำได้แล้วผมก็จ่ายแจกปีงานปีใหม่แจกปีใหม่แจก พักพวกไปเนี่ยจนเหลือปัจจุบันเหลืออยู่สิบกว่าเหรียญนะครับไม่น่าเชื่อว่าผมจะแจกได้มากขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลหรือเป็นของเนี่ยมหามงคลนะครับใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับแล้วก็เหรียญที่ผมไปจองเนี่ยก็เป็นบล็อกที่ นิยมนะครับมีความนิยมทีเดียวแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าบล็อกไหนนิยมไม่นิยมก็แจกแจกไปตอนหลังเหลือสิบกว่าเหรียญ เขาก็เริ่มมีการแยกบล็อกอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เลยเอามาส่องดูเอา เรามีบล็อก เขาเขานิยมก็คือบล็อกกระบี่ยาวนะครับ แล้วก็ต้องเป็นบล็อกที่มีรายละเอียดนะครับเส้นพระเกศาเนี่ยคมชัดเป็นบล็อกที่แรกๆนะครับปั๊มแรกๆแล้วก็บล็อกเนี่ยยังมีความคมชัดอยู่นะครับเดี๋ยวมาส่องให้ดูกันนะครับ ก็ที่ผมแยกได้ตอนที่ผมมีอยู่ปัจจุบันสิบกว่าเหรียญเนี่ยก็มี เหรียญที่นั่ง ทรง ประทับบนบัลลังก์เนี่ยแล้วใต้ บัลลังก์มีก้อนเมฆเนี่ยมีอยู่เหรียญเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นกระบี่ยาวอยู่ประมาณ สี่ห้า เหรียญ กระบี่สั้นประมาณ หกเหรียญนะครับแต่ของผมนี่ก็ไม่ใช่กระบี่สั้นมากนะครับเป็นกระบี่เรียกว่ายาว แต่ว่าสั้นกว่าที่ยาว จริงๆนะครับมียาว สั้นมี เนี่ยยาวสุดเลยนะเนี่ยถ้ายาวสุดก็จะชน ชนหอหีบเลยนะครับเนี่ยเนี่ยชนหอหีบเลย นะครับ อันเนี้ยกระบี่ยาวชนหอหีบ ซึ่ง แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องดู ทั่วอันนี้อันนี้เป็นบล็อกที่เขาบอกนิยมสุดนะครับก็มีเนี่ยมีก้อนเมฆ มีเนื้อเกินเนี่ยก็คือการปั๊ม ปั๊มไปมากๆแล้วเนี่ยบล็อกเริ่มจะแตกนะครับเนี่ย ถึงมีเนื้อเกินขึ้นมาตรงเนี่ยตรงใต้ฐานเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมกว่าเพื่อนแล้วกระบี่เนี่ยยาวติด ตัวหอหีบเลย แล้ว ตรงกระบี่เนี่ยต้องมีเส้นรอบกระบี่ด้วยนะครับ เส้นรอบพระกระบี่เนี่ย ถ้าไม่มีเส้นรอบพระกระบี่เนี่ยจะถือว่า ไม่ ไม่ใช่บล็อกนิยมนะครับ แล้วก็ถ้าดูสภาพทั่วไปเนี่ยตอนอื่นเราต้องดูสภาพทั่วไปก่อนว่าสภาพทั่วไปเนี่ยต้องเป็น บล็อกที่มีความคมชัดมากๆนะครับเส้นพระเกศาเนี่ย ต้องละเอียดเนี่ยอันนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ ดูว่าใบหน้าของพระองค์เนี่ยนะครับพระพักตร์เนี่ยนะครับ พระพักตร์ของพระองค์ท่านเนี่ยจะต้อง คมชัดลึกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เส้นพระเกศาเนี่ย เห็นเป็นริ้วๆเลยนะครับไม่ไม่เบลอนะครับ จะต้องเนี่ยเห็นอย่างนี้เลยนะครับชัด เป็นเส้นพระเกศาที่ละเอียดนะครับอันนี้จะถือว่าเป็นบล็อกแรกๆแล้วก็ผิวเหรียญเนี่ยก็มีความ มีความคมชัดเรียบตึงนะครับเหรียญก็เป็นอัลปาก้าที่ไม่ได้ชุบนะครับ ไม่เงา เป็นอัลปาก้าที่ไม่ไม่ได้เงาวับนะครับถ้าเงาวับ เนี่ย แสดงว่า น่าจะเป็นบล็อกหลังๆหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ตำหนิตรงนี้มีทุกเหรียญเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้จะมีจุดนะครับอันนี้มีทุกเหรียญ แล้วก็มีผิวเหรียญที่เป็นกระแสวิ่ง ผิวบล็อกผิวเหรียญเนี่ยเป็นเป็นรอยเส้นๆนะครับ อันนี้อันนี้ยังไม่ชัดในในผิว แต่องค์นี้พิเศษก็คือมีก้อนเมฆ ที่มีเนื้อเกินอยู่ใต้บัลลังก์ ใต้พระราชบัลลังก์เนี่ยนะครับ แล้วเหรียญเนี่ยสวยมากนะครับเหรียญเหรียญที่แกะได้สวยมาก ละเอียดยิบเลยนะครับเนี่ย เหรียญเนี่ยแกะได้ละเอียดยิบคมชัดสวยงาม มีผู้นำไปห้อยบูชานะครับเกิดประสบการณ์มากมาย แล้วก็เหรียญเนี่ยก็ เป็นเหรียญที่เป็นปีมหามงคลนะครับก็ถือว่าเป็น ความอุดมสมบูรณ์เป็นพระบารมี ที่สาที่ทรงครองราชย์มาถึง ห้าสิบปีนะครับ เขาเรียกว่า กาญจนาภิเษกนะครับก็คือถ้าฝรั่งเขาเรียกอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้เดี๋ยว นะครับ ก็เป็นปีทองคล้ายๆว่าเป็นปีทองนะครับก็คือ ปีมหามงคลนะครับหรือเป็นปีทอง อันนี้ก็ถือเป็นเหรียญที่ น่าจะนิยมสุดแล้วนะครับผมผมก็ ไม่ทราบว่าจะมีบล็อกพิเศษกว่านี้หรือเปล่านะครับอันนี้ แล้วก็ด้านข้างก็เป็นการปั๊มตัดฉีกนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกัน ตัดก็ตัดมีรอยตัดแล้วก็มีรอยหยาบๆฉีกเป็นเหมือนการฉีกออกไปนะครับ ก็เป็นเบสิกของเหรียญแท้แล้วก็ความ หูเหรียญนะครับจะต้องเอียงไปทางด้านหลังนะครับเนี่ยเฉียงไปทางด้านหลังจากการปั๊มนะครับ นะครับเหรียญก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับเหรียญ เหรียญ เหมือนกันคล้ายๆกับเหรียญเสมาสามรอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เหรียญมีความหนานะครับแล้วก็มีความคมชัด สวยงามมากนะครับ อันนี้เรามาเทียบกับเหรียญ เหรียญพระกระบี่ยาว ที่ แต่ไม่มีก้อนเมฆนะครับอันนี้ไม่มีก้อนเมฆเห็นไหมฮะมีความแตกต่าง มีก้อนเมฆเนี่ยก็ถือว่าเป็น จุดสังเกตนะครับที่ดูง่าย แต่จริงๆแล้วเหรียญที่ไม่มีก้อนเมฆน่าจะเป็นเหรียญที่ปั๊มก่อนนะครับ บล็อกยังไม่แตก นะครับความคมชัดเนี่ยสวยงามเช่นเดียวกันนะครับ แต่เหรียญเนี่ยจะไม่มี ไม่มีก้อนเมฆเห็นไหม เนี่ยไม่มีก้อนเมฆอันนี้มีก้อนเมฆ แล้วก็กระบี่ก็เช่นเดียวกันนะครับกระบี่ก็จะต้องยาว เกือบชิดตัวหอหีบนะครับแต่ยังไม่ชิด เรียกว่ามองเผินๆก็ชิดเลยแต่ถ้าส่องแล้วก็จะไม่ชิดแล้วก็มี เส้นรอบกระบี่นะครับ เหรียญก็สวยงามนะครับอันนี้ถือว่าสวยงามมากคมชัดลึก แล้วก็มีจุดตรงนี้เหมือนกันทุกเหรียญอันนี้ที่ผมผมดูนะครับมีจุดเหมือนกันทุกเหรียญ เนี่ยตรงเนี้ยตรง ตรงมุม นี่นะครับตรงมุมเนี่ยมีมีจุดเหมือนกันทุกเหรียญ ผิวเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับบางอันก็มีเส้นสายฝน แต่อันนี้ไม่เห็นนะ นี้เป็นรัศมี ปั๊มและรัศมีกระจาย นะครับ ของเนี่ยนะครับบล็อกแรกๆเนี่ยต้องคมอย่างนี้เลยนะครับคมชัดมาก สวยมากนะครับเหรียญตอนแรกๆเนี่ยผมไม่ได้ส่องละเอียดก็ไม่ไม่ทราบ ตอนหลังๆเนี่ยมาส่องแล้วโอ้โห มีความแตกต่างกันระหว่างที่เขาบอกบล็อกเสริมกับบล็อกแท้เนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าไอ้บล็อกที่บล็อกเสริมเนี่ย จะ ที่เขาบอกบล็อกเสริมเนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่า แต่นี้ลองมาดูกระบี่สั้น กระบี่สั้นจะมีสั้นกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยผมเคยเห็นมีสั้นกว่านี้อันนี้สั้นนะเห็นไหม สั้นกว่านี้ไม่รู้มีเปล่านะครับ เนี่ยอันนี้ไม่ชิดนะครับเนี่ยไม่ชิด ไม่ชิดหอหีบนะครับ อันนี้ก็ไม่ชิดนะครับ เนี่ยถ้าถือว่าเป็นอันนี้เป็น พิมพ์บล็อกกระบี่สั้น ความคมชัดก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญยุคแรกเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่ายุคหลังนี่เขา แต่ทราบว่ามีความไม่ชัดใน ในหลายๆส่วนนะครับเนี่ยแต่ก็จะต้องมี แม้เป็นบล็อกกระบี่สั้นก็จะมี มีจุดนะครับ ตรงนี้เหมือนกัน เหมือนกับบล็อกกระบี่ยาวก็มีจุดเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็จะมีเส้นสายฝนเนี่ยฮะเห็นไหมมีเส้นสายฝน ดูทีละเหรียญดีกว่านะฮะ บล็อกนี่จะมีเส้นสายฝน นี่ฮะเนี่ยบล็อกนี้มีเส้นสายฝนฮะกระบี่สั้นเนี่ย มีเส้นสายฝนเนี่ยสาด นี่นะฮะ บล็อกกระบี่สั้นนี่มีเส้นสายฝน แต่ดูความคมชัดนะครับเหรียญแท้ๆต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ พระเส้นพระเกศาเนี่ยคมมากนะครับ ดูในนี้แสงสะท้อนนะครับจริงๆแล้วคมกว่านี้ถ้าเราส่องด้วยตา จะคมมากเลยนะครับจะแบบเป็นเส้นๆเลย ดูพระพักตร์ก็จะคมชัดเนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ต้องละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ เหรียญแท้เนี่ยต้องละเอียดอย่างนี้เลย ดูง่ายๆตรงนี้ก่อน ถ้าไม่ตรงนี้ไม่คมไม่ละเอียดเนี่ยก็ ผ่านได้เลยนะครับว่า ไม่น่าจะแท้ หรือไม่น่าจะเป็นที่นิยม เราเอาความนิยมเป็นหลักแล้วก็ที่ พระหัตถ์เนี่ยนะครับ ที่พระหัตถ์เนี่ยจะต้องมีความละเอียดนะครับเนี่ยมีรอยประสานมีเส้น ที่ซ้อนขึ้นมาในนิ้วในพระหัตถ์เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการ ดูเบื้องต้นนะครับ ก็ดูธรรมชาติเป็นหลักก่อน เนี่ยดูตรง พระหัตถ์นี่ก็ต้องละเอียดอย่างนี้เลยนะฮะ พระหัตถ์นี่ต้องเป็นการประสานพระหัตถ์อย่างละเอียด ไม่เบลอนะครับ เนี่ยดูพระพักตร์นี่ต้องแล้วก็เส้นพระเกศาเนี่ยต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นบล็อกนิยมสุด นะครับก็เป็นแนวทางในการชมเบื้องต้นนะครับแล้วก็เหรียญต้องมีความเรียบตึงมีความหนามีความคมชัดนะครับ ตอนนี้ ความนิยมค่านิยมก็ยัง ไม่สูงมากนะครับ ยกเว้นบล็อกที่เขานิยม เนี่ยนะครับดูเนี่ยตรงนี้โอ้โหคมมากเลยนะครับเนี่ย การประสานพระหัตถ์ นะครับ สวยงามทุกจุดเลยนะครับเนี่ย ก็วันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าเหรียญเสมาที่ระลึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับ เนื่องในวโรกาสปีมหามงคล ทรงครองสิริราชสมบัตินะครับ ห้าสิบ ปีนะครับ ที่กระทรวงมหาดไทยสร้างเมื่อปี สามเก้า เนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเหรียญแท้ๆเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเช่าหาได้นะครับ เป็นแนวทาง แล้วก็ถ้าอยากแบ่งปันจากผมก็ทักมาได้นะครับ วันนี้บูนสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ